สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ทรายก็นำผ้าไหม เป็นงานความยาวพิเศษนะคะ ใครยังไม่มีก็สามารถจับจองได้ เพราะว่าความยาวนั้น สามเมตรเจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะคะ เป็นงานโบราณสะสม ใครที่ชอบแต่งองค์ทรงเครื่องหรือว่าใครที่ชอบตัดชุดอ่ะก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าเป็นงานที่มีความยาวพิเศษนะคะ สวยมากค่ะ เรื่องเนื้องานนี้สวยจริงๆ เป็นงานโบราณสะสม อาบน้ำยาทุกชิ้นนะคะ ต้องมีไว้นะคะสำหรับงานที่มีความยาว สาม เมตรเกือบ สี่ เมตรนะคะ วันนี้ลดราคาพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าเงียบเหงามากค่ะ <laughs> วันนี้ก็มาชมมันเลยนะคะ แบบง่ายๆ สายก็จะ present แบบง่ายๆค่ะอ่านั่งห้องครัวตรงนี้แหละค่ะ เย็นดี ก็บรรเลงไปเลย <laughs> ก็มาดูชิ้นแรกค่ะ ชิ้นนี้ก็เป็นงานไหมน้อย สวยมากค่ะ งานชิ้นนี้จีบหน้านางก็ได้ เพราะว่ามีความยาว สามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร แล้วก็เป็นไหมบ้านไหมน้อยด้วยนะคะ ลายสวยมากค่ะ ใครที่ยังไม่มีงานสำหรับแต่งองค์ทรงเครื่องหรือว่างานที่มีความยาว แปด เมตร เอ้ยไม่ใช่ แปด เมตรค่ะ สี่ เมตรเขาสามารถทักทายไม่ได้ไม่ถึง สี่ เมตรนะคะ แต่ว่าสามารถจีบหน้านางได้ เพราะว่าความยาวนั้นสมัยโบราณนะคะ จะชอบใช้ประมาณ สามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไปนะคะ ลายสวยมาก จีบหน้านางก็สวยเช่นกันนะคะ งานชิ้นนี้เนื้อสวยมากค่ะ เป็นไหมน้อยเส้นเล็กมากค่ะ ตีเกลียวด้วย เป็นลายที่มีความงดงามนะคะ เป็นงานโบราณ สีนั้นก็จะออกเป็นสีน้ำตาล เม็ดมะขามนะคะ ออกคล้ำนิดหนึ่งใส่แล้วทำให้ขับผิวสวยแน่นอนค่ะ สามารถนุ่งจีบหน้านางก็สวยนะคะ เนื้อสวยมากค่ะ งานเนื้อสวยเป็นไหมน้อยนะคะ นิ่มมาก ใครยังไม่มีงานแบบนี้ก็ทักทายมาได้ค่ะ สามารถตัดเป็นชุดได้ค่ะ สำเร็จรูปทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงได้นะคะ สวยมาก ลายสวยแล้วก็เนื้อสวยด้วยนะคะ อาบน้ำยามือเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ราคาวันนี้ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ เท่ากับ สองชิ้นเลยนะคะ แต่ว่าลดพิเศษแต่ก่อนทรายก็ขายประมาณ สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปนะคะ ไม่เคยลดนะคะ ครั้งนี้ก็ลดไปเลยค่ะ เพราะว่าก็ยังเงียบอยู่ค่ะ ใครมีกำลังก็ซื้อเก็บได้เลยค่ะ เท่ากับ สองชิ้นเลยนะคะ ไปแบ่งได้เป็น สองชิ้นเลยนะคะสำหรับใครที่อยากตัดเป็นชุดก็ใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครไม่อยากตัดเป็นชุดก็สามารถไปไว้สำหรับออกงานจีบหน้านางสวยมาก เห็นไหมคะ สีสวยมากค่ะ เนื้อสวยด้วย เป็นไหมน้อยนิ่มพริ้วนะคะ กำไรสุดๆเลยนะคะ เพราะว่างานชิ้นนี้ทรายไม่เคยขายราคานี้นะคะ มาแทบจะไม่ได้กำไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่าอยากได้ต้นทุนนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ฝากขายนะคะ ทรายก็เก็บไว้เยอะอยู่นะคะ ชิ้นนี้สวยมากค่ะ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทค่าส่งนะคะ อาบน้ำยามือเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ สวยมาก เท่ากับสองชิ้นนะคะ เพราะว่าสายพับนะคะ เพราะว่าสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเกือบสี่เมตร สามารถตัดเป็นผ้าถุงสองชิ้น แต่ไม่ต้องตัดนะคะ เสียดายเพราะว่างานยาวทอยากค่ะ แนะนำให้ไปนุ่งหน้านาง เวลามีงานก็ไปนุ่งหน้านาง จีบหน้านางได้ค่ะ ทรงไทยก็ได้ยังไงก็ได้ ผ้าไหมใส่ยังไงก็สวยนะคะ อ่าชิ้นแรกนะคะ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ชิ้นนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เป็นงานโบราณสะสมเนื้อสวยมากค่ะ ทุกวันนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่างานชิ้นนี้เป็นงานโบราณสะสมที่สายเก็บไว้ นานแล้วนะคะ คิดอยู่ถ้ามีเงินก็อยากได้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่า เจ้านาย <laughs> คนที่ให้ทรายขายนี่ก็เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนที่ได้งานสะสมมาให้ทราย เกือบห้าร้อยชิ้นนะคะ เป็นงานที่มีความพิเศษ แต่ตอนนี้ก็เหลือไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสำหรับงานสี่เมตรก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ ต้องมีไว้นะคะ ทรายบอกได้เลยว่างานชิ้นนี้สามารถนุ่งก็ได้ แต่งองค์ทรงเครื่องได้ เช่นกันอ่ะ เข้าเข้าเรื่องต่อค่ะ สไตล์เดียวกันค่ะ งานชิ้นนี้ก็จะเป็นงาน ตีเกลียวเป็นไหมน้อยเช่นกัน มีน้ำหนักนิ่มพริ้วอาบน้ำยา เสร็จแล้วนะคะ สวยมากค่ะ เป็นสีน้ำตาล เป็นสีน้ำตาลเนื้องานสวยมากราให้ราคาเดียวกันนะคะ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท งานชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ สวยมาก เป็นไหมน้อยนิ่มพริ้วอาบน้ำยามือ ขนาดเท่ากันค่ะ งดงามอลังการงานสร้างค่ะ สวยมากค่ะ เวลาจีบหน้านางจะสวยมาก เพราะว่าเนื้องานนิ่มพริ้วออร่าสุดๆเลยนะคะ เนื้อสวยด้วย สามารถไปตัดเป็นชุดก็ได้นะคะ มีเชิงล่างที่งดงาม หัวใจลายต้นสนนะคะ เห็นไหมคะ สวยมาก เป็นรูปหัวใจลายต้นสนนะคะ เป็นลายโบราณ สวยมากค่ะ นี้เป็นงานโบราณสะสมนะคะ มากกว่าสิบปีนะคะ สวยไหมคะ ทีนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ลายจะเป็นลายเล็กๆ ลายโบราณจะเป็นแบบนี้ ขนาดของงานนั้นก็ไม่ต่ำกว่า สามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ สวยไหมคะ งานชิ้นนี้สวยค่ะ มองจริงๆแล้วก็จะมีความงดงาม อ่ะสำหรับเชิงก็จะเป็นเชิงแบบนี้นะคะ ขนาดเท่ากันค่ะ เป็นสีน้ำเงินย้อมมาจากธรรมชาติ เป็นงานโบราณสะสมเป็นไหมน้อยแล้วก็ตีเกลียวนะคะ ทอแน่นมากค่ะ ใครต้องการก็ทักมา ราคาให้ราคาเดียวกันนะคะ แต่ก่อนก็ขาย หนึ่งพัน ไม่ใช่ หนึ่งพัน ค่ะ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สายก็ขายมาแล้วค่ะ ลูกค้าก็ซื้อไปนะคะ ป้าแอก็ซื้อไปชิ้นหนึ่งนะคะ สวยมากค่ะ แต่งองค์ทรงเครื่องจะสวยมาก เพราะว่าเนื้องานเขามีความพิเศษ เป็นไหมน้อยเส้นเล็กควบสองเส้น อ่า แล้วก็ทอนะคะ ก็จะมีความนิ่ม นิ่มพริ้วเวลานุ่งแล้วก็จะมีออร่าค่ะ สะบัดสวย สวยมากค่ะ ราคาพิเศษไม่ได้มีเยอะนะคะ มีเพียงไม่กี่ชิ้นเองค่ะ เป็นงานโบราณสะสม ราคาเดียวกัน สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทไม่แพงค่ะ ขอ ห้าสิบ บาทค่าส่งนะคะ เพราะว่าอาบน้ำยาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ผ้ายาวก็จริงแต่ว่าสาเป็นคนชอบอาบน้ำยาค่ะ ไม่อยากให้ เอฟ ซี นั้นต้องไปอาบเองกลัวว่าผ้าไหมจะเสีย <laughs> เป็นคนรักผ้าไหมค่ะ อยากได้งานสวยๆให้กับ เอฟ ซี นะคะ สวยมากค่ะ รีบทักทายมาได้นะคะ สามารถตัดชุดได้ แล้วก็นุ่งแบบหน้านางชายพกสวยมากค่ะ หรือว่าจะแต่งแบบอื่นก็ได้ เพราะว่ามีความยาว อย่างน้อยคนที่เล่นผ้าไหมจะต้องมีงานยาวไว้สัก อ่าชิ้นหนึ่งนะคะ มาดูชิ้นต่อไป ชิ้นนี้มีความพิเศษมาไม่เท่าเขาเพราะว่า โอ้โห หนาแน่นมากค่ะ น้ำหนัก โอ้โห หนักแน่นจริงๆ ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ เพราะว่างานชิ้นนี้มีความพิเศษ หนึ่ง ความยาว สี่เมตร สอง โอ้ หนักมากค่ะ น้ำหนัก น้ำหนักจริงๆ คนงานชิ้นนี้อีกเจ้าหนึ่งค่ะ ตัวนี้เขาก็จะทอแบบ โอ้โห หนักมาก อีกเจ้าหนึ่งก็จะทอแบบสไตล์นี้ อีกเจ้าหนึ่งก็สไตล์แบบนี้นะคะ ความแน่นหนาต่างกัน ราคาก็แตกต่างกันเล็กน้อย แต่เนื้องานมีความงดงามเท่ากันค่ะ สวยมากค่ะ งานนี้ชิ้น สี่เมตรนะคะ เงาสวยจริงๆ ไม่มีอีกแล้วนะคะ สวยมากค่ะ ราคา สี่พันห้าร้อย บาท เท่ากับผ้าถุงสองชิ้นนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ ชอบชิ้นไหนก็ทักมา งดงามมากเลยนะคะ สวยมาก ทอแน่นๆเด้งมากเลยนะคะ เนื้องานแน่นหนานะคะ นิ่มแน่นหนา สวยมากค่ะ ทอแน่นจริงๆนะคะ งานชิ้นนี้จะเป็นงานที่ตีเกลียวเหมือนกัน เป็นสีออกทองๆนะคะ สวยมาก ตามภาพเลยนะคะ ตามรูปเลยค่ะ รับไปนะคะ ไม่แพงค่ะ โอ้โห สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าขายไม่ได้งานช้างปีนี้สายก็ใส่ตัวนี้ โชว์ สวยมากค่ะ เพราะว่าสีทองใส่กลางคืนจะสวยมาก งดงามอลังการงานสร้าง มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นะคะ